ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันนะครับผมก็มีไม้แบบนี้นะ เป็นดอก อันนี้เป็นดอกสองชั้นนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าดอก อะไรนะ แต่ก็โอเคพอใช้นั่นแหละนะ อันนี้ผมเสียบสามกิ่งก็สามสีเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมเสียบอะไรไว้บ้างนั่นแหละนะก็ตามนี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะไปตัดแต่ง ตัวนี้ก็อันนี้จะมีปทุมมากิ่งหนึ่งนะ ตัวนี้ก็สองกิ่งนี่ไม่รู้ว่าเสียบอะไร กิ่งนี่ไม่ค่อยโตเลย ไม่แน่ใจว่าอะไรเลยอะไรอะไรเป็นอะไรนะเนี่ย ชีวิต สองต้นนี้300 บาทรวมส่งนะสองต้นนี้ก็มีอยู่กิ่งละต้นละสามกิ่ง300 บาทรวมส่งนะต้นสองต้นนี้ ที่ถ่ายเมื่อเช้านะที่ถ่ายวันเสาร์นะครับว่าชัดไหมครับผมโอเคนะพูดไม่ค่อยชัดเลย เอาไปเขี่ยเกสรได้นะครับผมไม้สีไม้ดอกซ้อนเขี่ยเกสรได้นะไม่ใช่เขี่ยไม่ได้นะเอาไปทำเกสร หรือไปเลี้ยงเสียบเลี้ยงสวยก็โอเคชุดนี้จะสวยนะได้เปรียบนะชุดนี้300ครับผมไป300เท่านั้นเองสามต้นนี้ นี่คือราคารวมส่งเลย อันนี้มันเป็นไม้ที่ค่อนข้างไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะรากอาจจะมีปัญหาไหม ประมาณนี้นะดอกก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้นี่ถ้าเป็นเลี้ยงก็ดีดอกสวยนะตัวนี้นี่ดอกสวยนะถ้าเราเป็นเลี้ยงก็ดีนะ อันนี้ผมเก็บมาจากทุ่งนาก็ให้น้ำไปเมื่อวานก็เริ่มตึงขึ้นมา อันนี้ก็เป็นไม้เก็บมาเช่นกัน ก็เริ่มตึงขึ้นมาให้น้ำก็สมบูรณ์ไว ตัวนี้ดอกจะฉีกเพราะว่าไม้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าเก็บมาจากทุ่งนานะเอาไปให้น้ำก็สวยดีแหละถ้าเราจะไปให้น้ำนะเลี้ยงดี ไปสี่ต้นนี้300เช่นกัน เอาไปเลี้ยงไปแต่งกิ่งก็สวยนะ อันนี้ชุดละ300เองครับผมรวมค่าส่งทุกอย่างเลย ก็ตกต้นละกี่บาทหรอกว่ามันมีค่าส่งค่ากล่องค่าอะไรด้วย ไปครับผม ชุดละ300ครับผม หมดเนี่ยแหละเอาชุดไหนก็เอา ก็มาเท่านี้แหละครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ